สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
<laughs> สวัสดีค่ะคนสวย ก่อนอื่นแนะนำตัวหน่อยนะคะ
หนูชื่อ
เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ แก่น้ำราชค่ะ
อายุ
รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ NV7 ก็คือรู้จักมาจากพี่สาวเป็นน้าเหรอคะหรือว่าเป็น
ใช่ค่ะ เป็นป้าจ้า
คุณป้าเนาะโอเคค่ะก็ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะที่แบบว่าทานไปแล้วคนในครอบครัวแบบดีขึ้นแล้วก็ไปแนะนำหลานไปแนะนำญาติพี่น้องด้วยนะคะค่ะ
จ้า ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าก่อนที่จะมาเริ่มทานตัวผลิตภัณฑ์ NV7 เนี้ยค่ะไม่ทราบว่าน้องชื่อเล่นอะไรนะคะ
น้องนาโน
น้องนาโน
น้องนา
ค่ะน้องนาโนมีปัญหาสุขภาพหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะคุณพี่ข้างๆเล่าแทนได้ค่ะ
ตอนแรกก็จะมีอาการเบื่ออาหารนะคะหน้าก็แต่แบบซีดนะคะไม่ค่อยทานอาหารนะคะ
ค่ะ
แล้วพอมาทานตัวนี้อะน้องเริ่มที่จะทานข้าวได้อะค่ะปากเขาก็เริ่มมีสีสันนะคะมีเลือดเห็นเลยว่ามีแบบแดงๆอะค่ะจากที่เขาซีดนะคะก็เลยว่าทานไปสักอาทิตย์หนึ่งก็โอเคอะค่ะก็มีเลือดแล้วก็ทานข้าวได้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะดีใจมากๆเลยนะคะดีใจกับน้องนาโนด้วยหลักๆก็คือมีปัญหาเรื่องระบบย่อยทานข้าวได้ไม่ดีทานน้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ขา
จ้ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเขาไม่ค่อยทานข้าวอะค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือหลักๆแล้วหลังจากที่ทานในตัวผลิตภัณฑ์
ซีดอะค่ะซีดจ้ะ
NV7 ของเราไปนะคะในเรื่องของการทานอาหารเป็นยังไงบ้างพัฒนาการนะคะพี่
อ๋อ ดีขึ้นเลยค่ะจากที่ว่าพอเรียกกินข้าวอย่างนี้ปุ๊บจะงอแงละแต่ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกขออาหารเองอะค่ะขอหิวแล้วค่ะขอค่ะเมื่อก่อนจะไม่เลยค่ะตอนนี้ก็เริ่มทานได้จากทัพพีนึงก็จะเป็นเกือบสองทัพพีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อื ม อืม ค่ะก็คือมีการเพิ่มปริมาณขึ้น
แล้วก็ เริ่มที่จะแบบว่าหิวละเริ่มขอข้าวขออะไรค่ะแล้วก็ของกินเหมือนนมเหมือนอะไรเขาก็กินเพิ่มขึ้นนะคะดีดีขึ้นนะคะ
อื มค่ะแล้วในเรื่องของพัฒนาการด้านอารมณ์หรือด้านสมาธิได้ลองสังเกตในเรื่องของสมาธิกับอารมณ์ของน้องนาโนด้วยไหมคะ
จ้ะ สังเกตค่ะอารมณ์เขาจะตื่นมานะตอนแรกเขาจะงอแงหงุดหงิดตามวัยของเขาอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะอารมณ์ดีขึ้นตื่นนอนมาก็สดชื่นนะคะไม่หงุดหงิดไม่งอแงค่ะดีขึ้นค่ะอารมณ์จะดีขึ้นค่ะจ้ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วในเรื่องของอาการซีดเหลืองสีผิวที่แบบว่าซีดเหมือนคนไม่มีเลือดหรือว่าเหมือนคนที่แบบว่าขาดสารอาหารแบบเนี้ยค่ะหลังจากทานตัว NV7 ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ขา
อ๋อดีขึ้นค่ะเริ่มมีหน้าตาเขาจะเริ่มมีแบบมีสีสันเลยนะคะปากอะไรก็เริ่มมีเลือดค่ะแล้วก็หน้าตาเขาก็สดใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็โด ยรวมแล้วก็จากที่ว่าที่ผ่านมาก็ดูดีขึ้นนะคะคือเริ่มมีหน้าตาเขาเริ่มมีสีสันขึ้นมาบ้างไงคะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็คือแข็งแรงขึ้นด้วยเนาะ
ค่ะ แข็งแรงค่ะ
ค่ะในเรื่องของการนอนหลับหรือระบบขับถ่ายก่อนที่จะทาน
ใช่ค่ะ
NV7 และหลังทานตัว NV7 ไปเป็นยังไงบ้างคะ
ระบบขับถ่ายเขาอะดีขึ้นเนาะจากที่ว่าเมื่อก่อนตอนเช้าจะไม่ค่อยขับถ่ายนะคะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มถ่ายปกติน้องเข้าห้องน้ำเช้าแล้วก็บางทีตอนเย็นก็อาจจะมีบ้างเขาบอกเขาถ่ายปกติมากค่ะก็โอเคอะค่ะ
อื ม ค่ะก็คือถ่ายคล่องขึ้นถ่ายเป็นปกติจากที่เมื่อก่อนไม่ค่อยถ่ายเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะในเรื่องของความสูงน้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะคุณพี่ได้สังเกตไหม
แต่ก็สูงขึ้นนะคะเขาโตขึ้นอยู่ <laughs>
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าปกติก็คือเวลาเขากอดอย่างเงี้ยเออจะอยู่แค่พุงตอนนี้มาอยู่แค่หน้าอกเราแล้วนะคะก็เขาโตขึ้นนะ
โอ้ ค่ะโตขึ้น
ก็สังเกตอยู่ค่ะ
ยืนให้ดูเลยใช่ไหมคะ <laughs>
ก็โตขึ้นค่ะ ยืนให้ดูยืนให้ดูนะ <laughs> เมื่อก่อนเขาจะไม่ขนาดนี้เดี๋ยวนี้จะเท่าอยู่แล้วเมื่อก่อนจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
เขาก็โอนะคะก็เลยโตขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะบางทีเราอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยได้สังเกตเนาะคุณพี่ค่ะเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์
จ้า
NV7 จะไปช่วยบำรุงในเรื่องของการเจริญเติบโตในเด็กด้วยนะคะคุณพี่จะช่วยในเรื่องของความสูงสมาธิความจำด้านอารมณ์และด้านสุขภาพก็คือเด็กก็จะไม่ค่อยป่วยบ่อยอย่างเงี้ยค่ะคุณพี่ค่ะ
จ้า ใช่ค่ะ
ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่แบบว่าไว้วางใจตัวผลิตภัณฑ์ NV7 และต้องขอขอบคุณพี่สาวด้วยที่เป็นคนไปแนะนำญาติพี่น้องมาทานด้วยนะคะและท้ายสุดเลยนะคะคุณพี่ขาฝากความประทับใจเกี่ยวกับตัว
ค่ะ
NV7 หน่อยนะคะ
ตั้งแต่ได้ทานยาตัวนี้มานะคะรู้สึกว่าร่างกายแล้วก็สุขภาพของน้องจะดีขึ้นนะคะความคิดความพูดอะไรของเขารู้สึกว่าจะพัฒนาขึ้นนะคะแล้วก็เรื่อง เลือดเรื่องแบบหน้าตาสีสันอะไรเขาก็ดีขึ้นนะคะประทับใจอะค่ะ
ค่ะแล้วคุณพี่ขาน้องทานในตัวผลิตภัณฑ์ NV7 นี่ทานมาระยะเวลาประมาณกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ1 เดือนแล้วค่ะ
ประมาณ1เดือนให้น้องนาโนทานบำรุงวันละกี่เม็ดคะคุณพี่ขาตัว NV7 ของเรา
ตอนนี้ครึ่งเม็ดค่ะวันละครึ่งเม็ดค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้มีโรคอะไรอะค่ะ
ค่ะคุณพี่
แต่ก็เลยทานละวันละครึ่งเม็ด
ค่ะตัวนี้สามารถเพิ่มปริมาณได้นะทานเยอะก็ไม่เป็นไรแต่ยิ่งเป็นผลดีต่อร่างกายเพราะยิ่งจะบำรุงให้มากขึ้นเพราะขนาดทานอยู่ที่ครึ่งเม็ดน้องยังสุขภาพดีขึ้นขนาดนี้เลยค่ะคุณพี่คะค่ะก็เดี๋ยวท้ายสุดเลยขอขอบพระคุณนะคะที่ไว้ใจตัวผลิตภัณฑ์
จ้า สวัสดีค่ะว่าไง
NV7 ของเราขอให้น้องนาโนและครอบครัวแล้วก็ขอให้พี่สาวนะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว NV7 กันนะคะ NV7 ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ